ฮัลโหล Hi 안녕하세요 你好 สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะน้องแก้มหอม
ของขวัญ
เอาไปทำอะไรคะ
ครับที่โรงเรียน
เอาไปทำอะไรเอ่ย
เอาเหรียญทองมาให้คุณพ่อคุณตา
เอามาทำไมเหรียญทองอะ่ะ อันนี้ของขวัญเราเอาไปแลกกับเพื่อนนะคะ เข้าใจไหม
ก็วิ่งดู
เรียวของเก่ามานะ
ไหนโชว์ของขวัญให้ดูหน่อยสิ
ตั้งแต่ผม
อืม
เอาใส่ถุงไปแลกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ ห้ามร้องไห้เอาของตัวเองกลับมานะคะ โอเค
ไม่ร้องไห้หนูเป็นคนใหญ่แล้ว
อ๋อ หนูเป็นคนใหญ่แล้ว
เออ
เยี่ยม ไปเอากระเป๋ามาค่ะคนใหญ่
เดี๋ยวก็ได้ของเขามานะ
ไปเอาให้หน่อยหนูเป็นเด็ก
อ้าวเมื่อกี้บอกแบบคนใหญ่แล้ว
อ่า
ตอนนี้เป็นเด็กอีกแล้วเหรอ
เป็นเด็กเป็นที่แมวแล้ว
เหมือนใครก็
เป็นขี้แมว
อ่า bye bye จะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ bye bye
เอาใส่แมสเลยนะ
ใส่แมส เอาเอาใส่แมสยังไง
พ่อสูบบุหรี่อยู่
ใส่แมสยังไง อ่า ใส่แมส เอาแข็งแข็งไว้ข้าง
แค่ของของลง
อ่ะ
เอาแข็งแข็งไว้ข้าง
น่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เอาแข็งแข็งไว้ข้างบนใช่ไหมคะแล้วบีบไหม บีบจมูกไหม
อืม
โอเค เยี่ยมมาก
ชั่วการโควิด
ป้องกันโควิดนะคะ
วงการโควิด
ยิ้มหวานด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ ค่ะ